น่าจะถูกลงค่ะ
แต่กลับกันเพราะเราต้องพยายามเลี้ยงให้ถูกลงมากๆเพราะว่าเดี๋ยวต้นทุนมันจะแพงเกินไปครับสำหรับความคุ้มทุนในการใช้งานครับ
น่าจะถูกลงเพราะว่าเราเพาะเลี้ยง อืม อืม ค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามกันค่ะว่าสาหร่ายมีคุณค่าขนาดนี้แล้วเนี่ยเมื่อมาสกัดเป็นน้ำมันแล้วเนี่ยราคาของน้ำมันที่จะสกัดเป็นสาหร่ายเพื่อทำไบโอดีเซลนั้นจะแพงแค่ไหนแล้วคาดว่าเมื่อไหร่เราถึงจะได้ใช้กันนะคะติดตามกันได้ในช่วงหน้าค่ะ
คุณผู้ชมคะพลาสติกที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนั้นผลิตจากปิโตรเลียมซึ่งนอกจากจะมีปริมาณน้อยลงเรื่อยๆแล้วยังก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเพราะย่อยสลายยากด้วยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนผู้นำด้านพลังงานทดแทนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้เล็งเห็นถึงปัญหาจึงได้ร่วมผนึกกำลังกับบริษัทมิตซูบิชิเคมีคอลคอร์ปอเรชั่นจากประเทศญี่ปุ่นในการร่วมจัดตั้งบริษัท PTT MCC Biochem จำกัดเพื่อพัฒนาโครงการผลิตสารตั้งต้น Biosuccinic Acid หรือ BSA และโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกชีวภาพชนิด PBS โดยใช้น้ำตาลทรายดิบเป็นวัตถุดิบในการผลิตการดำเนินงานของบริษัท PTT MCC Biochem นี้ถือเป็นการผลิตเม็ดพลาสติกชีวภาพจากพืชเป็นรายแรกของโลกแทนที่การผลิตเม็ดพลาสติกที่ใช้ปิโตรเลียมผลิตอยู่ในปัจจุบัน
การขยายกิจการลงไปในพลาสติก ชีวภาพเนี่ยก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับประเทศไทยและก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับ กลุ่มบริษัทปตท.วันนี้เนี่ยเราแถลงข่าวความร่วมมือของเรากับบริษัทมิตซูบิชิเคมีคอลโดยตั้งบริษัท PTT มิตซูบิชิไบโอเคมขึ้นนะครับเพื่อจะผลิตพลาสติกชีวภาพเป็นโรงงานแห่งแรกของโลกประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลาง bioplastic hub ของเอเชียหรือของภูมิภาคนี้นะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีความได้เปรียบก็คือว่ามีพืชพันธุ์นะครับที่สามารถมาใช้ทำเป็นพวกพลาสติกชีวภาพได้อย่างเช่นอ้อยนะครับอย่างเช่นมันสำปะหลังก็จะส่งผลทำให้เพิ่มมูลค่าเพิ่มแล้วก็ทำให้เกิดการลงทุนเพิ่มเติมในประเทศไทยครับ
เมื่อกลุ่มปตท.เล็งเห็นถึงปัญหาของอุตสาหกรรมพลาสติกในอดีตจึงร่วมทุนจัดตั้งบริษัท PTT MCC Chemical ในครั้งนี้จะส่งเสริมให้ประเทศไทยสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพในการผลิตเม็ดพลาสติกที่จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทั้งระบบและยังช่วยส่งเสริมให้ประเทศไทยสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพได้แบบครบวงจรตั้งแต่การผลิตสารตั้งต้นเม็ดพลาสติกจนถึงพลาสติกสำเร็จรูปโดยที่ไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมพลาสติกไทยให้ไปได้ไกลยิ่งขึ้นขณะเดียวกันก็ช่วยลดมลพิษและรักสิ่งแวดล้อมโลกไปได้ตราบนานเท่านาน
เมื่อตัวกับใจห่างชีวิตก็พลันเปลี่ยน
เพราะอยากเห็นใจมากมายของคนไทยกลับคืนสู่ความสุขอีกครั้ง กระบวนการพลิกใจจึงเกิดขึ้นจากการเรียนรู้ร่วมกันของปตท.
อยากให้ความสุข
และชุมชน
กลับคืนมาใหม่ ต้องเริ่มจากพลิกใจ ให้พอเพียง อยากให้ความสุข กลับคืน
วันนี้โครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบล วิถีพอเพียงของปตท.และภาคีเครือข่ายได้พลิกใจชุมชนสำเร็จแล้วมากมาย
เริ่มจากพลิกใจ ให้พอเพีย
และจะเป็นแรงสำคัญที่จะร่วมสร้างสังคมที่ยั่งยืนต่อไป
ง อยากถามเธอ จุดหมาย ของเราคืออะไร
เราคือนักบุกเบิก เราใช้ศรัทธาเป็นแรงขับเคลื่อน เราขุดเจาะทุกอุปสรรค เราไม่ยอมแพ้ข้อจำกัดใดๆ เราเอาความหวังของคนไทยเป็นแรงผลักดัน เรามีความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย เราบุกเบิกขยายแหล่งพลังงานของไทยไปทั่วโลก เพื่อคนไทย มีพลังงานใช้ไม่รู้จบ ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
มาร่วมพลิกใจให้พอเพียงเพื่อสุขที่ยั่งยืนกับปตท. ปตท.สผ.นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
ท่านผู้ชมคะก่อนที่เราจะสนทนากันต่อนะคะวันนี้ค่ะเรามีนักวิจัย2ท่านที่ได้ค้นพบเทคนิคในการเพาะเลี้ยงสาหร่ายให้มีประสิทธิภาพดีที่สำคัญนะคะยังลดต้นทุนได้ด้วยค่ะเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การเพาะเลี้ยงสาหร่ายเพื่อให้ได้น้ำมันนี่ก็อาจจะยังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นนะครับเราคงมองภาพว่าใน 5 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีเทคโนโลยีที่สามารถทำน้ำมันได้ อย่างคุ้มทุนนะฮะโดยจริงๆเทคโนโลยีปัจจุบันก็สามารถทำน้ำมันได้แล้วเพียงแต่ว่าความคุ้มทุนนี่อาจจะยังไม่ได้นะครับเมื่อเทียบกับการ ทำไบโอดีเซลด้วยวิธีอื่นๆเช่นการทำปั๊มการใช้ palm oil มาทำไบโอดีเซลหรือการใช้ วัตถุดิบทางชีวภาพอื่นๆมาทำไบโอดีเซลนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ทางทีมพยายามทำกันก็คือเราพยายามหาตัวสาหร่ายนะครับสายพันธุ์สาหร่ายที่เหมาะสมที่สามารถให้ไขมันได้เยอะๆนะฮะแล้วก็สามารถโตได้เร็วๆทนกับสภาพแวดล้อมของประเทศไทยได้ง่ายได้ดีนะครับแล้วก็เอามาเพาะเลี้ยงแล้วก็เพื่อที่ทำให้ได้ไขมันมาทำไบโอดีเซลซึ่งความคาดหวังเนี่ยใน ผมคิดว่าภายในไม่เกิน5ปีเนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะทำได้ละในราคาที่แข่งขันได้นะครับแล้วก็ภายใน 5-10 ปีเราก็น่าจะทำระบบที่มีขนาดใหญ่แล้วก็สามารถที่จะผลิตได้ในปริมาณ ที่สามารถใช้งานได้จริงครับ
สิ่งที่เป็นไปได้ในขณะนี้ก็คือว่าเราพยายามลดต้นทุนนะ ในการผลิตน้ำมันลงมา แต่จริงๆแล้วตัวสาหร่ายเองเนี่ยนอกจากน้ำมันแล้วเนี่ยจะมีสารที่มีคุณค่าทางอาหารอีกเยอะในตัวสาหร่าย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราแยกแยะออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถจะเอามาวิเคราะห์ได้ว่า มีน้ำมันกี่เปอร์เซ็นต์เอาไปขายเป็นไบโอดีเซล มีสารที่มีคุณค่าทางอาหารกี่เปอร์เซ็นต์สกัดเอาไปใช้งานได้ เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้เนี่ยบอกได้เลยว่า 100% ในการเลี้ยงสาหร่าย และด้วยต้นทุนที่ระดับหนึ่งคือต้นทุนการเลี้ยงสาหร่ายเองเนี่ยเมื่อเลี้ยงในสเกลที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยต้นทุนก็จะถูกลงมาก แล้วโดยการที่ว่าเราสามารถจะเอาสาหร่ายเหล่านี้มาดูดซับ เราเรียกว่าแก๊สเรือนกระจกหรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยซึ่งมาจากโรงงานได้ด้วยเนี่ยเราสามารถจะขายแล้วที่เขาเรียกว่าคาร์บอนเครดิตฉะนั้นต้นทุนเหล่านี้ก็จะถูกลงในการเลี้ยงสาหร่ายนะเมื่อหักต้นทุนจากคาร์บอนเครดิตแล้ว ถึงแม้ว่าสมมติว่าเราผมเลี้ยงสาหร่ายได้ไบโอดีเซลลิตรละสัก30 บาทแต่คาร์บอนเครดิตขายกลับไปไม่แน่ใจสมมติสัก 5 บาท แล้วก็เป็นขายสารที่มีคุณค่าสักลิตรละสัก 10 บาท ต้นทุนจริงๆก็เหลือประมาณสัก15 บาท ซึ่งก็สามารถจะขายในท้องตลาดได้แน่นอน
ค่ะคุณนาวลีคะสาหร่ายที่ เราวิจัยเนี่ยเราคาดว่า